ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย นึกถึงความพอดี นึกถึงว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเรา อะไรที่เราทำลงไปแล้วมันจะมีผลต่ออนาคต ที่มันทำให้เราลำบาก เช่น ซื้อของแพงเกินไป
ค่ะ
ซื้อรถหรูเกินไป แล้วคุณต้องมาผ่อนในอนาคต ซื้อบ้านหลังใหญ่เกินไป แล้วคุณต้องไปติดบ่วงหนี้ ไม่ได้แนะนำว่าไม่ต้องซื้อบ้านนะ
ค่ะ
บ้านมันต้องมี ทุกคนมันต้องมีบ้านนอน แต่ว่าซื้อบ้านแพงเกินไป หรือผ่อนนานเกินไปเนี่ย มันอาจทำให้คุณไม่มีเงินเพื่อไปลงทุนอย่างอื่นน่ะ
ค่ะ
อาจจะซื้อเล็กๆก่อนแล้วเดี๋ยวมีการค่อยๆขยับอะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกว่าใช้ชีวิตต้องมีสติ ทุกอย่างที่เราลงมือทำหรือตัดสินใจในวันนี้มีผลกับชีวิตเราในอนาคต ที่สำคัญเลยนะ ต้องมีวินัยบางครั้งอะไม่ต้องไปอวดหรอก ถ้าเรายังไม่มีเยอะจริงๆนะ ไม่ต้องอวด